คุณผู้ชมคะ สปสช จับมือบริษัท ริโก้ แมนูแฟคเจอริ่ง นะคะ จังหวัดระยอง พัฒนาต้นแบบนวัตกรรมห้องพยาบาลในสถานประกอบการแห่งแรกของไทย ให้บริการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคดูแลสุขภาพกลุ่มวัยทำงาน ทุกสิทธิการรักษา หวังช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายที่ต้องเดินทางไปโรงพยาบาล ติดตามจากรายงานค่ะ
แล้วก็สามนิ้วนะคะนะทำขึ้นทำขึ้นลงนะคะ ขึ้นลงไปนะคะนะทำตั้งแต่น้ำหนักเบากลางแล้วก็หนัก
การสอนวิธีตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมและมะเร็งปากมดลูกด้วยตัวเอง เป็นหนึ่งในหลากหลายบริการที่สปสช.ร่วมกับบริษัทริโก้แมนูแฟคเจอริ่งจังหวัดระยอง พัฒนานวัตกรรมห้องพยาบาลในสถานประกอบการ เป็นต้นแบบแห่งแรกของไทย เพื่อให้บริการสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรค ดูแลกลุ่มวัยทำงานทุกสิทธิการรักษา ให้เข้าถึงบริการได้ง่าย และช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายที่ต้องเดินทางไปโรงพยาบาล
เราเนี่ยจะไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องเสียค่ารถไม่ต้องเสียเวลาลางานแล้วก็เออ เขาเรียกว่าอะไร ก็คือว่าได้ความรู้ทั้งทำงานแล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพของเราเลยค่ะ ใช่ดูแลตัวเองได้เลยไม่ต้องรอแบบว่าให้เจ็บป่วยก่อนแล้วค่อยไปดูแล
บริษัทริโก้มีพนักงานกว่า สี่พัน คน ส่วนใหญ่เป็นหญิงอายุ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปี มีปัญหาด้านอนามัยเจริญพันธุ์และสุขภาพจิต เริ่มส่งผลกระทบต่อการทำงาน บริษัทจึงตัดสินใจขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยบริการกับสปสช.เพื่อจัดบริการดูแลแก้ไขปัญหาสุขภาพให้พนักงานอย่างตรงจุด
ในอดีตเราทำเชิงรับเป็นหลัก ใครป่วยเราดูแลใครป่วยเราดูแลแต่ปัจจุบันถ้าเราได้รับการสนับสนุนจากสปสช.เราจะสามารถทำให้เขาไม่ป่วยหรือป่วยน้อยที่สุด เจอนิดนึงเราเรารีบดูแลก่อน ผมว่าเป็นกิจกรรมที่ดี ทั้งรัฐและก็เอกชน และสุดท้ายคือประชาชนไทยแล้วกัน จะเข้าถึงการดูแลสุขภาพที่สะดวกขึ้นง่ายขึ้น
ด้านรองเลขาธิการสปสช.ชื่นชมห้องพยาบาลที่นี่มีมาตรฐาน พร้อมให้บริการสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรค ซึ่งนอกจากช่วยลดความเสี่ยงภาวะเจ็บป่วยรุนแรงแล้ว ยังช่วยแบ่งเบาภาระให้สถานประกอบการ เบิกจ่ายค่าบริการจากสปสช.ได้โดยตรง และหากพบพนักงานเจ็บป่วย ก็สามารถส่งต่อไปรักษาตามสิทธิ์ของแต่ละคนได้
เรายังมีพี่น้องประชาชนอีกหลายกลุ่มเลยเนี่ยที่ เวลาน้อยนะครับโดยเฉพาะที่ทำงานอยู่ในโรงงานต่างๆเนี่ย มีมีตารางการทำงานที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับประกอบกับที่โรงงานโดยทั่วไปเนี่ยตามกฎหมายต้องมีต้องมีสถานพยาบาลต้องมีห้องพยาบาลอยู่แล้วเราก็เชิญชวนว่าเอ๊ะถ้าเกิดเอาห้องพยาบาลเนี่ยนะครับมาขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแล้วเนี่ยนะครับทางสปสชเนี่ยก็จะมีงบประมาณนะครับแล้วก็มีสิทธิประโยชน์เนี่ยไปให้โดยที่ทางโรงงานไม่ได้เสียเวลาพนักงานเลยนะครับยังทำงานปกติเลยนะครับแต่ว่าเราทำงานร่วมกัน
ทั้งนี้สปสช.ได้จัดสิทธิประโยชน์สร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคให้กับคนไทยทุกคน ทุกสิทธิการรักษาพยาบาลมาตั้งแต่ปี หกห้า แต่ยังพบว่ามีกลุ่มข้าราชการและผู้ประกันตนไม่เข้ารับบริการสูงถึงร้อยละสี่สิบห้า จึงเชิญชวนให้สถานประกอบการขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยบริการกับสปสช.มาร่วมดูแลพนักงานให้มีสุขภาพที่ดีไปด้วยกัน สิริพรกิจประกอบสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน